ปลาใหญ่ปลาใหญ่โอ้โอ้โอ้
บ้านมันใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอบนี้ตัวใหญ่เลยนะคะดู
สิมันลัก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 กะร้อยๆเดี๋ยวอะ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไม่ซุ้งค่านะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่องน้องหอมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่น้องหอมหายไปนานจริงๆนะคะ หายไปแบบเป็นอาทิตย์กว่าๆเลยนะคะ หายไปนานจริงๆ เพราะว่าน้องหอมหายไปไหนนะคะ บางคนก็อาจจะรู้นะคะ บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าน้องหอมหายไปไหนมานะคะ ก็คือว่าน้องหอมไปขายของมานะคะ น้องหอมไปขายของตามงานวัดนะคะ ก็อ่าบางคนที่ติดตามน้องหอมใน Facebook นะคะ น้องหอมก็จะแจ้งข่าวก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าน้องหอมอ่าไปขายของนะคะ ก็หยุดพักคลิปไว้สักพักนึงนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ และวันนี้มาในคลิปแรกที่หายไป เจ็ดแปด วันนะคะ มาในคลิปนี้คือจะมาตกปลาเลยนะคะ มาคลิปแรกคือมาตกปลากันเลยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อยู่บ้านก็เบื่อนะคะ ก็เลยมาตกปลาเลยเซตดีกว่านะคะ วันนี้มาตกปลาก็คือมาตกปลาที่หนองนะคะ ไม่ใช่ในนาหรือในคลองอะไรนะคะ วันนี้มาตกตกปลาในหนองเลยนะคะ หนองปลาของญาตินะคะ วันนี้ก็มากันหลายคนเลยนะคะ แต่ว่าพี่หอมนะคะ มีพี่หอม พี่จริง แล้วก็พี่ศรีนวลนะคะ ที่เรามากันสี่คนตอนนี้เขาก็ตกกันอยู่แล้วนะคะ และน้องหอมก็เพิ่งมาเองนะคะ เพราะว่าน้องหอมไปขายของนะคะ กลับดึกทุกวันเลยนะคะ บางทีก็กลับเที่ยงคืน บางทีก็ตีหนึ่งตีสองบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ น้องหอมก็กลับมาตอนตีสามนะคะ ก็เลยเพิ่งตื่นนอนตอนเที่ยงวันนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จก็คือตามเข้ามาเลยค่ะนะคะ ก็อยากจะมาตกปลานะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้ถ่ายทำคลิปมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็การตกปลานะคะ น้องหอมเป็นคนที่ชอบตกปลาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไปลงทุนซื้อเบ็ดนะคะ นี่นะคะ เบ็ด เบ็ดที่ไปซื้อมาในเคยถ่ายทำคลิปให้ให้ได้ดูกันอยู่นะคะแต่แต่ว่าเบ็ดตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะหมานหรือไม่หมานไม่รู้นะคะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ปลาสักตัวดึงนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมาทดลองกันอีกนะคะ ว่าวันนี้จะได้ปลาไหมนะคะ แต่เมื่อกี้ตอนที่น้องหอมขับมอไซค์มานะคะ เห็นพี่หอมนี่ได้ปลานิลตัวใหญ่มากประมาณประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราเห็นแค่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆอยู่นะคะ ว่าตัวจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ตอนนี้เขาได้กันกี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ โอเค ตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวตามน้องหอมมากันเลยนะคะ มาค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราไปดูกันนะคะ แต่ร้อนๆ แต่ว่าเราไปหาอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ วันนี้มาในหน้าสดเลย เพราะว่านอนนอนเพิ่งตื่นนะคะ นอนเพิ่งตื่น ก็เลยรีบมา อยากจะมาตกปลา เพราะว่าถ้ามาคนเดียวมันก็ไม่สนุกนะคะ ก็เลยมาพร้อมๆกับพี่ๆเขานี่แหละนะคะ โอ้น้องนี่มีหลายอันกันในนี่เนาะ ตั้งนี้มีปลาวะนี่ได้วะ นี่นะคะ อันนี้คือหนองหนองปลาที่ปล่อยปลาไว้นะคะ และทางนี้คือจะเป็นคลองน้ำนะคะ น้ำไหลมาก็เลยกลายเป็นหนองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คิดว่าน่าจะมีปลาอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ปลาแล้วนั่นปลาเพียนี่นะคะเขาที่ที่เขาได้ปลากันนะคะ สีขาวๆนี่ปลาอะไรอ่ะ ไหนพ่อลองจับดูสิ เฮ้ย
ไอ้เกียดก็มามี
โน่ ปลานิลนะคะดูปลานิลทำไมมันเป็นสีแบบนี้
ปลานิลทอง
ปลานิลทองเหรอ
อันนี้
ใช่นะ
อืม
เพิ่งเคยได้เห็นเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยพ่อเคยเห็นในวิทยุที่เขาประกาศที่เขาโฆษณากันปลานิลทองปลานิลทองกันอ่ะ
เอามาเอามาปล่อย
โอ้ตัวใหญ่มาก นะคะ ดูหาเต็มหามือเลยนะคะ แล้วอีกถังนึงอ่ะเป็นปลาอะไรบ้างปลาขาว ตายแล้วเนาะอุ้ยสวยๆเลยอ่ะ อันนั้นท้องท้องป่องเลย มันพองน้ำหรือว่ามันมีไข่กันแน่นะ <laughs> นี่นะคะอู้ล่าได้หลายตัวอยู่นะคะ นี่ พี่จิงนะคะ พี่จิงกำลังจะตกปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาหญิงล้วนนะคะ ที่มาตกปลากันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูพี่จิงกันหน่อย บรรยากาศวิวสวยมากนะคะ เพราะว่าบ้านของญาติตรงนี้นะคะ เขาจะอยู่ใน อยู่ในอ่ายังไงเขาจะทำบ้านอยู่นอกหมู่บ้านนะคะ แต่ก็แบบอยู่กับ แต่ยังไงอะอยู่กับพร้อมภูเขาอะไรอย่างนี้แหละนะคะ รอบๆก็จะมีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ตกเบ็ดไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะได้ปลาเพิ่มอีกไหมนะคะ นี่นะคะวิวสวยมากนะคะ เพราะว่าญาติมาทำบ้านอยู่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ ก็เลยมาทำแบบนี้อยู่ที่หนองนาหนองน้ำนะคะ อืม ในหนองแล้วพี่จริง
เยอะทั้งนั้นแหละอยู่มีแหละ
อืม
กับ
อืม
ใส่เยอะกัน
นี่นะคะพี่จิงนะคะกำลังจะตกปลาอีกแล้วนะคะไส้เดือนหมดก็เลยไปขุดไส้เดือนมานะคะ พี่สีนวลใจได้ใส่ไส้เดือนเลย <laughs>
ใส่โน่กะ
นี่นะคะ วิถีชีวิตคนบ้านนอกนะคะ เราทำมาหา
มันมีตีไร
หาหาตามหาปลาธรรมชาติกินกันนะคะ มีแบบธรรมชาติบ้างไม่ธรรมชาตินะคะ ถ้าในหนองก็คือเลี้ยงอาหารนะคะ ถ้าในคลองก็คือเป็นปลาธรรมชาตินะคะ นี่วันนี้มาหญิงล้วนนะคะ มาสี่คนนะคะ
เจ้าก็ตั้งใจจะนะ
เอาแล้ว
เอาเนี่ย
เดี๋ยวมาดูปลากันอีกรอบนึง ตอนนี้ได้หลายหลายหลายตัวแล้วนี่ โอ้ สี่ตัว แต่แปลกตรงปลานี้นะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ดูไม่มีเกล็ดเลยนะคะ อุ้ย <laughs> ปลาทับทิมเหรอ
ใช่
เนาะนี่นะคะดู เป็นสีขาวไม่มีเกล็ดด้วยนะคะ เพิ่งเห็นอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่เห็นปลาแบบนี้
ปากดำด้วย
<sighs> นี่ ไอพ่อจะตกในไหน ในหนองหรือว่าในคลอง ในคลองเหรอ เอาแล้วเอาแล้วพี่ศรีนวลจะได้ปลานิลตัวใหญ่ละ
หายที่ไหนหายที่ไหน มันไม่อยู่ที่ป่ายุ่งนะ
อ่านปลาลากาได้ที่ไหน
โอ้
ไหนไหนไม่ได้ไหนพ่อเอาไปดิ เอาแล้วนะคะปลากินเบ็ดอีกแล้ว ได้ไหม ได้ไหมนะคะนี่ กำลังจิบๆอยู่นะคะยังไม่กิน กำลังเล่นกับเหยื่ออยู่นะคะนี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาแล้วลากแล้ว ลากแล้วแต่ยังไม่จมนะคะมันยังไม่คาบจริงๆ ยังไม่กินนะคะยังไม่กิน มันแค่ดึงไปไปมาๆนะคะนี่
น้อยก็ไหน
น่าจะปลาเล็กนะคะดึงไปดึงมามันไม่กิน หอมจะมาปล่อยเบ็ดของน้องหอมบ้างนะคะ วิธีตกปลาลืมไปแล้วนะคะค่อยขายของหลายวัน <laughs> มาใส่เหยื่อกันก่อน จับไส้เดือนก็กลัวนะคะไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่ ตั้งแต่ซื้อมานะคะเบ็ดอันนี้ยังไม่ได้ปลาเลยสักตัวนะคะเคย
ตายประมาณเนาะ
เคยลองไปตกปลาหลายรอบแล้วยังไม่เคยได้สักตัวนะคะ โอเคตอนนี้นะคะต้องดึงไอ้กลมๆนี้ขึ้นก่อนเพราะว่าเราจะให้มันลอยน้ำนะคะปล่อยอีกนิดนึงก่อน ประมาณนี้พอได้เนาะ อืม เดี๋ยวเราจะมาตกปลานิลตัวใหญ่ๆนะคะ เอาในหนองเลยเนาะ หรือว่าเอาในคลอง
ลอง ปลาอ่อนมากินสองตัวน่ะกบปลาตัวนั้น
อันนี้เราจะปล่อยไว้แบบนี้นะคะเราจะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่า วันนี้เราไม่ได้ตกปลาช่อนนะคะเราจะตกปลานิลในหนองนี้มีปลานิลนะคะเราก็รอดูถ้าไอ้ที่มันลอยน้ำมันหายไปก่อนนะคะมันถึงจะได้ปลา รอลุ้นกัน นี่พี่หอมได้แล้วนะคะได้ปลาขาวอีกแล้วในหนองนะคะ ตัวเล็กมากนะคะแต่ก็พอกินอยู่ประมาณสองนิ้วนะคะ <laughs> ความโตนะคะนี่ปลาขาวก็ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะประมาณสิบกว่าตัวนะคะ นี่เมื่อกี้น้องหอมนะคะยกคือนี่ไงนี่ไงปลาล่าอีกแล้วนะพ่อเร็ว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 นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวกำไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
หายเสียบ
นี่ เมื่อกี้ตัวนี้นะคะ มันน้องหอมยกขึ้นขึ้นได้มาปลาปลามาด้วยแล้วนะคะแต่มันตกไปนะคะ
นี่นี่นี่ ด้วยด้วยด้วยมันรักมันรัก
อ่ะ ดึงเลย โอ้ย เอ้ยได้จริงด้วยได้จริงด้วยนี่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 ไหนไหนกล้องอยู่ไหน
ปลาหมอ
กลับกลับกลับ
ก็มาหาน
นี่นะคะได้แล้วปลาหมอนะคะนี่ เอาออกเลยพ่อ
มึงตายก็มึงก็เลือดไหล
ได้ปลาหมอนะคะ น่าจะเป็นตัวนี้นะคะเมื่อกี้ที่มันดึงไปรอบนึงแล้วนะคะ
อืม
ปลาหมอสวยๆเลยนะคะ
โอ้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 
อันนี้คือปลาหมอธรรมชาตินะคะก็คือว่า
โอ้ โอ้ย
ถ้าเป็นที่ไทยที่เขาเลี้ยงไว้นะคะก็จะเป็นตัวใหญ่มากแต่ว่าที่นี่
อายา โอ้ย โอ้ย
ปลาธรรมชาตินะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะตัวก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
อ๋ออยู่
ดู เอาออกเป็นไหมเนี่ยพี่สีนวล
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยปักมือแน่เฮ็ดหือ
อ่านี่อ่ะมาถือกล้อง
อืม
นี่นะคะ พี่สีนวลไม่เป็นนะคะน้องหอมจะได้ไหม เราต้องถือแน่นๆนี่ต้องแบบนี้ปลา
ตุโล
นี่ประมาณสามนิ้วนะคะ
หายมือก่อนเลยเดินพวกออกได้อ่ะตุโล
โยนไป นี่ไส้เดือนยังเหลืออยู่นะคะเหยื่อยังเหลือนะคะก็เดี๋ยวใส่ต่อนะคะ
ใส่ต่อ
ฟางต่อเดี๋ยวมากินอีกตัวหนึ่ง อ่ะไปเลย
อาเวียนผมมาแล้วติดฉีเวียนเพิ่งเลย
ว้าวได้อีกแล้วนะคะปลานิลเด้นี่ค่ะท้องใหญ่เลยนะคะ มีไข่แน่นอน นี่นะคะประมาณสี่นิ้วนะคะสองนิ้วสามนิ้ว
ตัวมันก็ฉีก
ประมาณสามนิ้วนะคะ ตัวเล็กเกินก็คือปล่อยปล่อยในสู่ในหนองคืนนะคะเพราะว่าซื้อมาเลี้ยงนะคะ ว้า <laughs> ได้ปลานิลตัวน้อยอีกแล้วนะคะนี่ ตัวมันเล็กอะแต่ว่าเราเราเดี๋ยวเราจะเอาปล่อยขึ้นนะคะปล่อยขึ้นสู่หนองนะคะตัวมันยังเล็กอยู่เพราะว่า ปลานิลนะคะ เอ่อญาติเขาซื้อมาเลี้ยงไว้นะคะมันยังไม่โตพอตัวเล็กก็คือไม่เอาถ้าเป็นในคลองนี่เอานะคะแต่ว่าในหนองไม่เอานะคะปล่อยคืนดีกว่า ไปเลย สองรอบแล้วนะคะได้ปลาตัวเล็ก อยากได้ตัวใหญ่ๆแต่มันได้แต่ตัวเล็ก
ใจเวียดหลังนี่มันถึงหมานะจำมา เวียดมันถึง หมา
เอา อีกรอบนึงถ้าได้ตัวเล็กอีกนะคะก็จะย้ายที่จะไม่เอาแล้ว
หายแท้ไหนพอหายแท้
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
น่าจะตัวเล็กอีกแล้วนะคะถ้ารอบนี้เป็นตัวเล็กอีกก็คือจะย้ายที่แล้วนะคะ นี่ไง เอาอีกแล้ว โอ้
ตัวเก่าตัวเหลียวไอ้จ้า
น่าจะตัวเดิมนะคะ ดูตัวเท่าเมื่อกี้นะคะ มาคาบอย่างเดียวมันน่าจะหิวเหยื่อนะคะ มันน่าจะอยากกินไส้เดือน โอ้ย ใช่นี่ไงตัวเมื่อกี้
ตัวนี้นี่มันรอดอะจ้า
น่าจะใช่ตัวเมื่อกี้นะคะ ดูรอยเข็มนะคะ ที่เราออกเมื่อกี้มันมาคาบอีกแล้วนะคะ รอบที่สองรอบที่สามแล้วนะ ไปไกลๆเลย โยนไปไกลๆเลยนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึง ว่ามันจะมาอีกไหม
อะ
อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ
ขวาขวากันฮะกะเอา
เอาละ แค่วางเองนะคะ ดู แค่วางแป๊บเดียวปลามากินอีกแล้ว มาแล้ว <laughs> ทำไมมันได้แต่ตัวเล็กเนี่ยพี่สีดูดู โอ้ยแต่อันนี้อันนี้ก็คือตัวใหม่ น่าจะตัวเดิมนะ
มันนี่เมื่อวานอยู่ที่นี่ก็จำมั้ง
น่าจะตัวเดิมเนี่ย มันก็มีรอยเข็มอีกแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกัน
แม่แม่เอาใส่ที่ไรไม่ต้องใส่ปุ๊บ
เออ ทำไมได้แต่ตัวเล็กนะคะ แค่ปล่อยไปเองนะคะ แค่แค่โยนเบ็ดลงไปปลาก็มาคาบอย่างเดียวเลยนะคะ รอบนึงยังไม่สะใจ แถวนี้น่าจะมีปลาเยอะนะคะ แต่มันมีแต่ตัวเล็กอะอยากได้ตัวใหญ่ๆนะคะ เบ็ดน้องหอมไม่คือไม่ทันได้ใส่เลยนะคะดู เพราะว่าอันนี้เพิ่งวางไปปลาก็มากินอย่างเดียวนะคะ
เอาแท้พอเอาแท้เอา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 ลากเอา
เอาละ เอาอันนี้ก็ลากแล้วเนี่ย
มันอยู่วันอยู่นี่แกป้า เอาสองอันนี้อะไร
เอาเลยทั้งสองตัวเลยนะคะดู ปลาลากทั้งสองอันเลยตกลงไหนจะไปก่อน เอานี้ก่อน เอา
อันนั้นมันหลอนตัวมันตันกลับดีเด้อ เอาเอาเอาได้พอเอากาเลยใหญ่
เอาแล้วปลาใหญ่ปลาใหญ่โอ้โอ้โอ้
กูบ้านมันใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอบนี้ตัวใหญ่เลยนะคะดู
ที่มันลาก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 กะแล้วลอยมันเดี๋ยวอ่ะ
โอ้ ตัวใหญ่มากอย่างม้วนอ่ะปุ้งมาเลย โอ้โหนะคะรอบนี้ตัวใหญ่มาก
อ่า กับเกียร์เมีย
ว้าว เฮ้ยได้แล้วกับแก้มเว้ย เอ้ย
ฮะ
นี่นะคะดูอ้าว
ก็ทำตัว
ได้ปลาถ่ายปลาถ่ายปลา
กำเตเฮหมดเลยกะเช่นนั้นแน่
ได้แล้ว นี่นะคะตัวใหญ่มากเมื่อกี้คือได้ปลาตัวเล็กนะคะเบ็ดมาได้ประมาณสี่ห้ารอบนะคะสี่ห้ารอบได้แต่ตัวเล็กมารอบนี้ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปใส่ถังก่อน ปาโถ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะคะเอาอีกรอบนึงตัวนี้มันหมานแท้นะคะ เบ็ดทำมาจากไม้ไผ่นะคะ
เอาอะเอาอะเอาอะ เอาเลย
นี่นะมีแต่ปลานิลตัวเล็กอะที่มาตอมอยู่อะ
วางอะวางไอ้พอ
มันมีแต่ตัวเล็กอะ
เอา
เอาละอันนั้นก็มาตอมอีกแล้ว
เอาเอา เอา
เอาละตัวไหนจะได้ก่อนนะคะ
อันนั้นตัวใหญ่นะดูมันลากขา
ลากละ มันยังไม่จมมันยังไม่จมแป๊บนึง
ลากลากลากขาคือ ลากลาก
มาเลยเอ๊ะ
เอาอะเอานี่ก็
ดู เล็กมากแค่นิ้วเดียวนะคะความใหญ่นะ
เอาเอาลากขาลากขาแห้งลากขาเย้าลากขาเย้ามันมาเป้
ยังยังยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาก่อน
ปลาใหญ่อะมันออกเขาอะ
นี่ไงตัวเล็กนิดเดียว
มันลาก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 เก๋าอะมึงมาโยกอะ
โหนะคะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆอันนั้นนะ
ปลานิลเล็กเองอันนี้ต้องปล่อยไปนะคะปล่อยในน้อง
แม่
โอ้ย
แม่
อืม
แม่ปะ
ไปเลย เอาละ
มันลากลากอะ
มันยังไม่ลากมันมีแต่มันเป็นตัวเล็กเองอะ ไม่เลยหมกบ้อมคุณเนี่ย
เอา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 
โอ้เลยเดี๋ยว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 ไม่โตพอ นี่นะคะ นึกว่าตัวใหญ่แล้วนะคะลากไปลากมาที่ไหนได้นะคะตัวเล็กเช่นเคย ตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ เออ
มันมันเลยตัวใหญ่ตัวโตโป้ลงหัวว่า
มันมันมัน เฮ้ยแถวมันปลาน่าจะมาอยู่แค่เฉพาะมุมตรงนี้นะคะถ่ายไว้ก่อนนะ เอาละนี่ไงพอวางแป๊บเดียวคาบอีกแล้วนะคะ
หืมหืมหืม
ดูดูมือน้องหอมนะคะเมื่อกี้ปลามันปลามันดิ้นนะคะก็ทำให้มือออกเลือดเลยนะคะปลามันตัวใหญ่เกิน มันมีแต่ตัวเล็กอะถ้ารอบนี้ได้ตัวเล็กก็เดี๋ยวเราไปใส่ในคลองดีกว่า เนี่ย ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปใส่ในคลองดีกว่านะคะเพราะว่าในหนองนี่คือมันได้แต่ตัวเล็กนะคะกลัวว่าปลาจะตายนะคะ โอ้นั่นไงก็มีปลาหรือนั่นวันไหนเหรอ
กายกาย
เงียบแล้วนะคะ ตอนนี้ปลามันไม่ค่อยมา เอ่อ มันไม่ค่อยมากินเหยื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปมุมทางนู้นนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงพี่เขาบอกว่าจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าปลาก็พอพอกินแล้วนะคะ เพราะว่าได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็น้องหอมมาทีหลังนะคะ ก็แบบอืมไม่ทันน้องหอมได้แค่ไม่กี่ตัวนะคะ ประมาณสี่ห้าตัวนะคะ ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะคะ ก็ตอนนี้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปมุมนู้น เพราะว่ามุมนี้มันมีแต่ตัวเล็กเยอะนะคะ ตัวเล็กเยอะเกินไปก็กลัวว่าปลาในหนองจะตายนะคะ ก็เลยเปลี่ยนไปมุมนู้นเผื่อว่าจะมีปลาตัวใหญ่นั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันไปมุมนู้นนะคะ มาดูกันว่าจะได้ปลาไหม สายมันสั้นไปนิดนึงนะคะ โอ้ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ จะกลับดีกว่า ปลามันนิ่งมากนะคะ ตรงนี้มันไม่ได้เลย ตรงที่ได้ก็คือจะเป็นแต่ปลาเล็กอย่างเดียวนะคะ มันไม่ได้เลย โอ้ย เดี๋ยวจะกลับบ้านดีกว่านะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้น้องหอมจะต้องขอตัวพี่ๆทุกคนลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คือได้ปลาก็หลายตัวอยู่ก็พอกินนะคะ เพราะน้องหอมกับพี่หอมเราอยู่บ้านเดียวกันนะคะ พี่หอมก็ก่อตกก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็น้องหอมมาตกทีหลังก็ได้ปลานิลตัวใหญ่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแต่ตัวเล็กนะคะ ที่โยนโยนลงไปในหนองนะคะ เพราะว่าญาติเขาซื้อมาปล่อยไว้นะคะ มันมีแต่ปลาเล็กที่มากินนะคะ ตัวใหญ่ก็มีแต่ว่าปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยมากินเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนที่พอเปลี่ยนที่ก็คือปลาไม่กินแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ น่าจะได้ประมาณสี่ห้าโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฝากให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปถ่ายทำคลิปอะไรกันต่อก็รอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย